สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกับแบต แบตยี่ห้อนี้ รุ่น หนึ่งร้อยสิบแอมป์นะ เท่าที่ ทราบ เท่าที่รู้มา หลายๆคนสงสัยว่า มัน เติมน้ำกลั่นได้เปล่า บางคนเข้าใจว่ามันเป็นแบตแห้งเติมน้ำกลั่นไม่ได้นะครับ หลายๆคนรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ก็หลายๆคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มาคลายข้อสงสัยกัน นี่เลยรุ่นนี้เลย บริเดนโบริเดนร้อยสิบแอมป์มั้งเท่าที่ นี่นี่มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ที่เขา เขียนไว้เป็นร้อยสิบแอมป์ มีช่องดูมีช่องดู ถ้าเป็นสีเขียวเขาบอกว่าแบตเตอรี่โอเค ถ้าเป็นสีดำก็คือแบตเตอรี่อยู่ ระดับกลางๆ ต้องเช็คกันละ หลายๆคนแบบ เสียแล้วทิ้งเลย เพราะว่าเติมน้ำกลั่นไม่ได้ครับ คลิปนี้ก็เลยจะมา เปิดให้ดูว่ามันเติมได้ แบตลูกนี้ซื้อมาห้าร้อยบาทครับ ซื้อจากเพื่อน เพื่อนบอกว่า แบตมันเสื่อม เติมน้ำกลั่นก็ไม่ได้ ก็เลยซื้อมาห้าร้อยบาทนะครับ สองปี แบตสองปี วันที่สี่เดือนหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม วันนี้วันที่ ห้า วันที่สี่ วันที่สี่ หกสี่ ก็สองปีพอดี ประมาณนี้ สองปี เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู แบตที่ว่า เติมน้ำกลั่นไม่ได้นะครับ อันนี้ผมเปิดแล้วล่ะ งัดออกมาแล้วแหละ ทีแรกลอกเป็นสติกเกอร์แบบนี้ มันไม่มี ปกติถ้าเป็นบางรุ่นลอกสติกเกอร์ มันจะเจอ ฝาขั้วแบตเลย แต่รุ่นนี้มันไม่มีไง นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าพองัดเข้าไป มัน มันงัดได้ไง งัดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยว มันอยู่อย่างนี้ นี่ นี่ไง ที่ว่า เติมน้ำกลั่นไม่ได้ ช่องนี้เป็นช่อง ช่องเอาไว้ดู เช็คแบตเตอรี่อ่ะ เปิดได้นะ ทุกช่องเปิดได้ปกติครับเนี่ย นี่ไง ช่องเปิดได้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ นี่ เปิดได้ปกติ เติมมีน้ำกลั่นปกติทุกช่อง เหมือนกัน เหมือนน้ำกรด เหมือนแบต แบตน้ำปกติเลยเนี่ย แต่หลายๆคนก็บอกว่าเป็นแบตแห้งไง ตอนซื้อมาร้านเขาก็บอกว่าแบตแห้ง แบตแห้งก็ หลายๆคนก็เลยไม่เคยแบบ เปิดตรวจเช็คแบบเสียแล้วเสียเลยหมดแล้วหมดเลยอะไรเงี้ยเนี่ย เนี่ยเปิดได้ปกติครับ เปิดได้ทุกช่อง แล้วก็มีน้ำกลั่นทุกช่อง เนี่ยน้ำกลั่น น้ำกรดน้ำกลั่นปกติเลย อันนี้เติมไปแล้ว นี่ตัวนี้ตัวนี้วัดยังไงก็หมายถึงว่า ถ้ามันมีน้ำกลั่น มันก็จะดันลูกสีเขียวอะมาไว้ตรงกลาง เวลาลูกสีเขียวอยู่ตรงกลางมันก็จะมองเห็นไง แบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าน้ำกลั่นลดลงอะลูกสีเขียวมันก็ จะตกลงไปข้างล่างแบบนี้ มันก็จะมองไม่เห็นไงเห็นปะ อ่าถ้าน้ำกลั่นมามันก็พลาสติกอะมันมันจะดันขึ้นมา มาอยู่ตรงกลางแบบนี้มันก็จะเห็นแล้วเห็นนะ มีแค่นี้เองระบบก็คือเหมือนมันแค่เหมือนตรวจเช็คน้ำกลั่นเอง แบตลูกนี้ซื้อมาจะเอามาใช้กับ โซลาร์เซลล์ เดี๋ยว เพราะว่าอันเก่าผมมันเป็นแบต ลิเธียมลิเธียมหรือลิโพอะไรนี่แหละมันเป็นสิบแอมป์มันก็ใช้โอเคอยู่ แต่ว่าแผงมันชาร์จแล้วมันเหมือนเหลือหมายถึงว่า ชาร์จ สองสาม ชั่วโมงแล้ว มันก็เต็มแล้ว มันมันยังเหลือเวลาอีกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะที่แผงมันมันสามารถชาร์จได้อะ ก็เลยจะใช้แบตลูกนั้น ชาร์จแต่ว่าแผงมันก็ไม่พอหรอก แต่การใช้งานมันน้อยกว่าการชาร์จไงก็เลยจะใช้เป็น แบตน้ำ ติดตั้งยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะในคลิปหน้า แล้วก็มันจะใช้งานโอเคหรือเปล่านะครับอนาคตเพิ่มอาจจะเพิ่มเป็นกล้องเป็นกล้องเป็นไฟสปอตไลท์อะไรหลายๆอย่างเลย ค่อยติดตามดูกันอีกทีว่า มันจะเป็นยังไง